สวัสดีครับ ผมพระเอกเพชรน้ำหนึ่งนะครับ จากเพจพระเอกเสียงเด็ดเพชรน้ำหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ เป็นวันสงกรานต์ประเพณีของไทยทุกๆปีนะครับ แต่สำหรับปีนี้เราอาจจะไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้สาดน้ำไม่ได้ปะแป้งเหมือนทุกๆปี เพราะว่าเราต้องทำตามมาตรการของรัฐนะครับ ก็คือช่วงยุคโควิด เราต้องเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันบ่อยๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับปีนี้ถึงแม้เราจะไม่ได้เล่นน้ำก็ขออวยพรให้ลูกเพจทุกท่านแฟนเพจทุกท่านมีความสุขกันในสงกรานต์ปีนี้นะครับ ถึงแม้บางท่านอาจจะไม่ได้กลับบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่หรือใครก็ตามนะครับ แต่เราก็ยังมีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตให้เราสามารถสื่อสารเห็นหน้าพูดคุยกันได้ เพื่อจะได้คลายความคิดถึงลงไปบ้างนะครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ย้ำอีกครั้งขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะครับ อายุมั่นขวัญยืนและปลอดภัยจากโรคโควิดที่ระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ